ด้วยความร้อน
อืม
เออ
ด้วยความร้อนละอุ
เออ
แล้วบางบ้านเนี่ยหลังคาทะลุ
มันเปื่อย
แอบดูไอ้โคโยตี้ เช็ด
<laughs> ไม่มี
ชุดโป๊เหรอ
เออ
ใครแอบดูใครอะ
เออ
เหรอ
เพราะไม่อยากจะดูของใคร
ทำไมอ่ะ
ชาวบ้านที่ในต่อข้าวสาร
อืม
อ๋อ
ไปแจ้งตำรวจจับตำรวจ
เอ้า
อ้าว
แจ้งตำรวจจับตำรวจข้อหาอะไรล่ะ
ข้อหาทำหลังคาพัง บ้านเสียหาย
เหรอ
มิดอะไรนะไอ้คอมแอร์
เออ
ถูกตำรวจปีนขึ้นไปเหยียบ หลุดน็อตหลุดไป2ตัว
อ้าว
ทำให้คอมแอร์ จะหล่นลงมาเสียหาย <laughs> ก็คือแจ้ง
อ๋อ
เป็น
ที่ว่าบ้านตัวเองเสียหาย
ที่ไหนนี่
ตำรวจก็แย่เหมือนกันเนาะ
บางจุดบางแห่งนะ
ที่ไหนที่ไหน
เอ้าก็ที่ปีนหลังคาเข้าไปจับบ่อนเตาปูนไง
อ๋อ
อีตรงนั้นเป็นพื้นที่ของอะไรที่โดนอายัดน่ะ
เตาปูนใช่ไหมเตาปูน
สอน แถวตอดข้าวสารนั่นแหละ
นั่นแหละครับ
อืมอืมอืม
ที่ว่าจับบอลเมื่อวานนี่ไง
ครับครับ
ที่ใช้บันไดพาด
โอ้ผมรู้แล้วตำรวจไปเยอะแยะเพราะอะไร
ฮะ
ไปประมาณ200กว่าคน ก็ไปขนเฉยๆไงผู้ต้องหาก็ไม่ได้ไงไปขนโต๊ะมั่งไปขน
อืม
อ๋อเตรียมไปคนไม่ใช่เตรียมไป
อืม
ไม่ใช่
ล้อมจับแต่เข้าไม่ได้
อือฮะ
เออฮะ
ก็สืบเนื่องมาจากที่เอาบันไดพาดปีนไป
ครับ
ไม่ได้มาเชิดสิงโตหรือไม่อะไรทั้งสิ้นก็คือปีนข้างบนข้างด้านข้างข้างล่างนี่เข้าไม่ได้มันตันหมด
เออเออ นะครับ
มีกี่ประตูไม่รู้แกปิดหมดเลย
โอ้
โดนแจ้งข้อหาเลยเหรอ
ทีนี้หลังคาพังชาวบ้านเขาก็ออกมาโวยวายตั้งแต่บ้านยังไม่รู้ว่าบ้านพังแล้ว
อืม
อ๋อ
เห็นตำรวจเข้าไปก็เอาแล้วไงมึงว่างมากนะไงฮะมีหน้าที่จับตะไคร่อะ
อ่า เออ
ฮะแล้วทีไอ้อย่างอื่นมึงไม่จับอ่ะยาบ้าอย่างงี้
เออ อืมอืม
ปากก็รู้ๆอยู่คนแถวๆนั้นปากเป็นยังไงอ่ะ
ใจคนนั้นแหละเป็นเจ้ามือ
แม่ค้า
ชุม
ไฮโล
หมอก็ เต้าปูปลา
อืมไม่ใช่อืม
แล้วแต่ ปั่นแปะมาก่อนเลยอันดับแรกมันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
เอ้ย โยนเส้นด้วยโอ้ย
มันจะพัฒนาตั้งแต่เป่ายางขึ้นไปเลยไอ้การพนันเนี่ย
นั่นโอ้โห
เขาจับเพื่ออะไรวะล่ะเขาจับเพื่อกฎหมายแต่เขาไม่ด่ากับตำรวจ
ถูก เอ้า
มีหนำซ้ำไปแจ้งความอีก
นี่คุณบางคนโหเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ให้ตำรวจเลยนะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ
เออ
เปลี่ยนอวัยวะ
เฮ้ย
ด่ากันนะเอาจริงๆลองไปดูดิทุกที่
อ๋อ แปลงอวัยวะอืม
นี่
มึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้มึงกลัวที่ไหนล่ะอ้าวปากดีเยงเยง
อืมใช่ใช่ใช่ อืม
เหตุผลเนี่ยผมว่านะ ไอ้ที่มาด่าตำรวจเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ารายได้มั้งผมว่า
เพราะอะไร มีรายได้
มี
อืม
เฮงเฮงเฮีย
รายได้
เจ๊เฮงเฮง
อืม
เฮงไหมครับวันนี้เจ๊
เออ
ใครได้มาก็เอาไป200
อ่าติ๊บ
เพราะว่าบ้านผมอยู่ในนั้น
อ๋อ
ขายของได้ขายของได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทีนี้พอ ตำรวจรู้ว่าโดนแจ้งข้อหา ชดใช้ค่าเสียหาย
ครับ
ยอมที่ไหนล่ะอดุลแสงสิงแก้วอ่ะ
โอ้โหลูกน้อง
เออ
อ้าวของ
โดนอย่างเงี้ย
ขาใหญ่ขาใหญ่
จริงไม่ยอมอ่ะจะบอกให้
แล้วแกว่ายังไงบ้างอ่ะ
อืม
แกบอกไปดูกล้องวงจรปิดเลย
เออ
ถ้าผิดเราชดใช้
อ่า
แต่ถ้าเกิดมีใครในสอบไปในทางที่จะทำร้ายร่างกายตำรวจ
อ่า
หรือขัดขวางเจ้าหน้าที่
อืม
เออ
โดนคดีตามนั้นๆ
วาย
เสียงแข็งอย่างนี้เหรอ
อดุลแสงสิงแก้ว
โอ้โหท่านสุดยอด
โอ้ยขาใหญ่
รู้จักป่ะรู้จักป่ะ
รู้สิ
พาไปหน่อยผมไม่รู้จัก
เฮ้ยแล้วจะคุยทำไม
โอ้ยเขาออกข่าวทุกวันอืม
ถ้าไม่รู้จัก นี่ ที่พิจิตร
ถ้าใครถือมีดถือไม้
เอ้ย
โดนข้อหาแรงเลย
โดน ถือมีดด้วยเหรอโอ้โห
ถือมีดไม่ได้ห้ามพกมีดห้ามพกไม้
มี เอ้า ในที่นั้นๆน่ะในนั้นน่ะชุมชนน่ะแออัดน่ะ
อ่ะ อ่ะ
คนที่จะพกมีดได้
ค่ะ
คนพิจิตร
มีสิทธิ์อะไร
เออ
เอ้า ก็มันร้อน
รอดนี่ไม่เกี่ยวอะไรพกมีด
เออ
เอ้า เรื่องการพกมีดนี่นายขจรเลยจะบอกให้ฟังพกไม่ใช่พกทีละด้ามนะ
อืม
เออ
พกสองเล่มเลยนะ
เฮ้ย
มีดปอกผลไม้อันหนึ่ง
เฮ้ย
มีด
อ๋อ
หั่นกัญชาอันหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
แกขายทุเรียนหรือเปล่า
ไม่ใช่ นายขจรนี่เป็นคนอุดร
อืม
เออ
ไปมีอาชีพ ก่อสร้างที่จังหวัดพิจิตร ได้ภรรยาคนหนึ่งภรรยาเราไม่เอ่ยนามเพราะว่า
อืม อ่ะฮะ
นายขจรเนี่ย
ครับ ทำไมอ่ะ
เมื่อวาน
ทำท่าอะไรอ่ะ
ก็จักรยานไง
ซ้อมหมูอ๋อ
อ๋อ
นายขจรน่ะขับจักรยานออกจากบ้านด้วยอาการเครียด
ขับแล้วขี่
ขับถีบ
ถีบ ถีบเออ
จักรยานก็เรียกถีบไหม
ถีบ
อืม
ขี่จักรยานออกจากบ้าน
แม้แต่งตัวผูกไทไม่น่าขี่จักรยานเลย
เอ้าก็มีสิทธิ์
มันต้องผมนี่
น่าจะขี่สามล้ออุ้ย
อย่างเงี้ยดีแล้ว
ดีไป
ขี่จักรยานออกจากบ้านลมร้อนกระชาก
แล้วอุ
เราอุออกมา
ปะทะใบหน้า ขี่สวนลมปะเนี่ย
นายก็จะ ไม่ใช่ขี่สวนลมแล้วลมร้อนมันมาทุกที่ทุก
ไม่หรอก ผมเห็นหัวตั้ง
เออ
หัวตั้งๆนี่เยว
อ๋อ อืม
มาแล้วเว้ยขจรมาแล้ว
มาจอดตรงเขาเรียกอะไรอ่ะ
ข้างหน้าค่ายมวยเจ๊เหมียว
ไม่ใช่หน้าที่เขาก่อสร้างกัน
เออ
อ๋อแคมป์คนงาน
ตาก็เลิกลักเลิกลัก
ร้อน
กลัวมีระแวงว่าใครจะมาทำร้ายอะไรหรือเปล่า
เอาอีกแล้ว
อืม
เสร็จมาจอดตรง หน้าก่อสร้าง มีผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณสัก32 ปี
เอาน้ำมาให้กิน
ชื่อนางทอง
ท้องสม
นางเฮ้ยทองกวาวไม่ใช่ไอ้คราวนางทองกวาว
ทองกวาว หืม
เปิดเพลงของแบงค์แคสเบาๆใจ
มันร้องว่าไง
มันรักเธอ เพียงไร เมื่อร่างกายเธอจะอยู่
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห
มันไม่เข้ากับบรรยากาศร้อน
พี่แบงค์พี่แบงค์แบงค์
เอ้า
ๆเดี๋ยวนี่
20
ไม่ใช่เข้าบรรยากาศสิ
ประเดี๋ยวมันลมแรง ทรายเซยปลิวเข้าปาก
เข้าบรรยากาศนายขจรหยุดรถจักรยานทันที
เออ
แต่ฉันได้ยินอีกเครื่องมันเปิดนะ
ปับ
มันเปิดไง
พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าพาควัน ส่วนพี่เป็นมือสังหารเชิดตัวเลี้ยงงานชาวบ้านหัวเซล
ไม่ใช่อย่างนั้น ผิด
อืม
อย่างเงี้ยเพราะว่านายขจรได้ยินเสียงเพลงเนี่ยเข้ากับชีวิตของตัวเอง
มึงจะกินดอง
อืม
อันนั้นพรุ่งนี้ไม่ได้
อะไร คนอุดรมันทำไมให้โซ
เขาจะต้องแต่งงานแล้วแต่งงานวันที่
เออ เออ
13
ใคร
ฮะ
แฟนเก่าของนายขจร
อืม
แฟนเก่าแต่งงาน
แต่งงานแล้ววันที่13 ก็เลยเกิดอาการเครียด
นั่นไง นั่นไง โอ
อืม
เดินเข้าไปหาคนเปิดเพลงเลย
้
อืม
นางทองสมนี่แหละ
เออ
เดินเข้าไปในเพิงหมางุ้ม
หมาแงน
หมาแหงน
มันมีหลังคาเนี่ยมันงุ้มอย่างเงี้ย
สงสัยมันจะเมื่อย อืม
ติดหัว
เดินเข้าไปในเพิงหมาแหงน
ปิดวิทยุ
ปิดทำไมเราชักมีดมาสองอันเลย
อุ้ยชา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 เล่นอะไรเนี่ยของมีคมเฮ้ย
อืม
ล็อกคอนางทองสม
อุ้ย
แล้วก็ทำแบบจี้แบบเนี้ย
เฮ้ย
โอ้โหไขว้เลย
เล่นหนัง
มีดอ่ะ
ถ่ายหนังกันเหรอ
ไม่ใช่ถ่ายหนังแล้ว บอกแกปิดวิทยุอยู่นี้เลยนะปิดวิทยุอย่างนี้โทรแจ้งตำรวจเลย
แล้วไปมัดรัดมือเขาจะเอาอะไรปิดอ่ะ
ไม่ใช่รัดมืออย่างนี้ไงแกก็อย่างนี้ไงนางทองสมก็เกรงนะมีดนะเนาะมีดจ่อคออย่างเงี้ย
เหรอ
โอ้
เสร็จคน ช่างก่อสร้างอะนะ
อือฮึ
ข้างๆก็เลยโทรศัพท์ไปที่สพอ
คูคต
พิจิตร ครูคดออกมาทำไมล่ะครูคด
อืม ไม่เกี่ยวกับตึกเอียง
คดย้ายกันไปหมดแล้ว มากันทั้งโรงพักเลยสี่คน
อุ้ยทำไมจะมากันเยอะแยะกันเชียววะ
มาสี่คนไง
โอ้โหทางโรงพักมีสี่คน
อุ้ยตายตาย
อีกส่วนหนึ่งก็ไปเรื่องจัดการเรื่อง
ออกนอกพื้นที่
ราช สงกรานต์
อ๋อ
ก็
นอกพื้นที่
อืม
มาถึงตำรวจ
อืม
ทางโรงพักมีสี่คน
มีสี่คนไงมาจี้
อะไรเอาปูน
ปืนใช้ปืนจี้เลย
อ๋อ โอ้
จี้ทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
นายขจรกับนางทองสมเนี่ย
ฮะ
นางทองสมยิ่งเห็นอย่างนั้นก็ยิ่งเครียดใหญ่
โอ้
อืม
ไอ้มีดไม่เห็นหรอกเห็นแต่ปืน
อืม อืม
ก็เลย บอกกับ นายขจรว่า วางอาวุธเดี๋ยวนี้ ถ้าเจ้าขยับนางทองสมตาย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะมาเกี่ยวอะไรกัน
ดูสิ เขาจะมายิงอะไรตัวประกัน
จะไปซ้ำอะไรนางทองสมอีกแล้ว
มาให้กับมีดจี้อย่างนี้
เออ
ถ้านายขจรขยับก็ ปาดนางทองสมมาสิ
อืม
เออเว้ย
จริงหรือเปล่าล่ะ
เออมุมเออตำรวจโอ้โหคิดสองชั้นเลย
จริงหรือเปล่าก็ปาดไง เสร็จแล้วนายขจรก็เลยบอกว่า ถ้าจะให้วางอาวุธมีดวางได้
อืม
แต่ต้องไปส่งเขาที่อุดรเพราะว่าตอนนี้
โอ้
อืม
แฟนเขากำลังจะหนีไปแต่งงานใหม่วันที่13นี้
อืม
มีอาการเครียดเงินก็ไม่มี
อืม
นางทองสมบอกไม่ต้องละวางมีดเลยดิฉันให้แก
อืม
นางทองสมก็บอกว่าไม่มีตังค์เหมือนกัน
ฉันยอมเป็นเมียแก เลย
แกถึงจี้มาคืออยากจะให้ตำรวจไปส่ง คุยกันอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โหไม่นานจังวะ
ก็ เอาการนี่พวกนี้มันก็ต้อง
ไม่เมื่อยไม่เมื่อยมั้งเหรอ
ก็เมื่อยสินางทองสมก็แย่อยู่แล้วจะร่วงอยู่แล้ว
โอ้โถ
คุยกันประมาณชั่วโมงหนึ่งตำรวจก็บอกโอเคเดี๋ยวถ้างั้นให้วางมีดแล้วก็มาคุยกัน
อืม
สงบสติอารมณ์ตำรวจก็สอบถามไปสอบถามมาต้องการเงินที่จะไป
อุดร
อุดรนะครับไป
โถ เห็นไหม
คือหนีการแต่งงานหนีความเร่าร้อนใจ มันรักเธอ
พ่ออย่าร้องเลยอย่าร้องเลย
ใช่เวลาหนีพยายามจะหนีแต่ ผลสุดท้ายตำรวจเอาไปเช็ค
อืม
เอ๊ะ
เมาปะเนี่ย
เออ
เมาหรือเปล่าไม่มีกลิ่นสุรา
นั่นไอ้
เสพยาเปล่า
แต่มีลักษณะคือระแวงมาตั้งแต่ขี่จักรยานแล้วไง
อืมอืม
สงสัยซัดกระท่อมไหมเปล่า
มีกล้องมีอะไรหรือเปล่า
มีคนตาม
แต่มีดสองมีดอาจจะเป็นกัญชาก็ได้นะที่หั่นกัญชาเพราะมันเมาขนาดนั้นเดี๋ยวไปตรวจฉี่ดูถ้าเกิดมีสารสีม่วง
โอ้
โดน
ก็โดนอีกไม่ต้องกลับอุดรแล้วอยู่โรงพักแล้ว
ฉันรู้แล้วไอ้คนนี้
โอ้
มันมีกุศโลบาย
กุศโลบายว่า
ว่า
ถ้า วันที่13เมียแต่งงาน
อืม
อืม
ถ้าขี่จักรยานไปเดือนกว่าถึงจะถึง
อืม
ให้ตำรวจพาไปดีกว่าง่ายดีทำอะไรก็ได้ให้ตำรวจจับ
เออ เออ
เออ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันจะไปเนี่ยเมียเก่าผมจะแต่งงาน
เออ
คิดฮอดมันทนไม่ไหว
แม่นติล่ะ
แมน
อืม
เนี่ย
คนอุดรติล่ะ
หืมเสียงในฟิล์ม
อืม
เสร็จปุ๊บถ้าโดนจับแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งตัวไปไว
อืม
เห็นไหมถ้าขี่จักรยานไปกี่วันถึง
เออ
แล้วคิดดูดิล้อหน้าลูกปืนแตก
เออ เออ
เบรกก็ไม่มี
ใช่
มันจะถึงไหมเนี่ย
เอาก็เอาตีลาล้อ
ไม่หรอก ไปคือจริงๆแล้วไม่ถึงหรอกไม่ถึงอุดรถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะบอกนะฮะบอกผู้ที่ว่าเคยเสพยาหรือมีอาการมึนเมา
อืม อย่า
อืม
อย่านะครับอย่าไปจี้อย่าไปทำอะไรเด็ดขาด
อย่า อย่า
การใช้อาวุธจี้เนี่ยหนึ่งโดนข้อหาแล้วพยายามฆ่า
โดน
อืม
กักขังหน่วงเหนี่ยว
ลูกเต้าเขาเป็นอะไรไปเส้นเลือดขาด
อืม เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยุ่งเลย
นั่นแล้วคนนี้เนี่ยอายุ3นางทองสมเนี่ย30 33แล้ว 34อ่ะ33
อืม
34อ่ะ
แล้วเกิดช็อกไป
ทีนี้ก็เอามีดวางปุ๊บ ตำรวจก็ไปเคลียร์กับนายขจรนางทองสมก็ล่วงเลยนอนหงายท้องหงายไส้เลย
อืม
นั่นเห็นไหม
โอ้นานอ่ะผมว่าเครียด
ไอ้ พอเครียดไงความเครียดทั้งร้อนด้วยทั้งเครียดด้วย
นาน ครับ
เครียดแล้ว
แต่ไม่ได้เครียดเรื่องมีดเรื่องอะไรนะเครียดที่ว่าตำรวจมาถึงปุ๊บเอาปืนจ่ออยู่อย่างเงี้ย
นั่นจะกลายเป็นมะเร็งเต้านมแล้วนะ
สิ
ไม่เกี่ยวเออพอดีมีดตำรวจยึดไป
ไม่ใช่หรอ
อืม
ตาพรขโมยมีดสองเล่มนั้นมาอีก
ใครนะ
ตาพร
ไอ้ฉันนี่มือไวเอ้ยโทษ
ไอ้
ไอ้ตะพรนี่มือไว
ตาพรนี่มือไวเออนิสัยไม่ดี
ขโมยมีด
ขโมยมีดเอามาแทง เอามาแทงยายอรัญญา
อรัญญานามวงศ์เนี่ยเหรอ
แน่
เฮ้ยไม่ใช่ยายอรัญญาเพาะทรัพย์50 ปี
เออ
อยู่เขตห้วยขวางดินแดงเขาเป็นเจ้าของแมว
เขาเป็นใครเขาเป็นใคร อ๋อแมวไม่เกี่ยวอะไร
ก็อุ้มแมวอยู่
ไอ้แมวไส้กรอกเปล่า
ไม่ใช่ไส้กรอกแมวแมวเป็นๆนี่แหละแมวเปอร์เซียมั้งสวยๆ
เออ
เออพอดีนายพรเนี่ยเห็นแมวสวยอยากเอาไปเลี้ยง
อืม
ก็จะไปช่วยเลี้ยงยื้อยัดยื้อยุดฉุดกระชากแมวเออยื้อแย่งกันยายอรัญญาก็ไม่ให้ดิอุ้ยแมวจะซื้อมาตัวหลายตังค์
ยื้อแย่งกัน ขอหรือปล้นวะยื้อแย่งกัน
รู้จักกันไหมเนี่ย
รู้จักกันไหมรู้จักกันแหละ
โอ้
แต่ตาพรเนี่ยเมา
โอ
เออ้เมาก็เลยไปคว้ามีดสองเล่มของเขามานี่แหละ
เออ
โอ้
เออมา
ของ
ย
ไกล
ตาขจรพิจิตรเนี่ยนะ
เออไปทางด่วนนะ
ดีดีดี
มันไปโยงกันยัง
เออ
ดี
ไงวะเนี่ย
ไม่รู้ก็ไปคว้ามีดแทง
เมาแล้วรักแมว
แมวแล้วขโมยแมว ก็แทงไปที่อกแผลหนึ่ง
ดีนั่นรักแมว
โอ้
แทงแมว
ที่แทงคน
บ้าจริงๆเลย
หน้าอกแผลหนึ่งลำคอแผลหนึ่ง
เอ้า
เออ
ทารุณ
ส่งโรงพยาบาลราชวิถี
ตายไหม
ก็อาการสาหัสแล้วก็แทงตัวเองด้วยนะ
เออตะพร
เออแทงตัวเอง
อาการสาหัสแต่ไม่ตาย
น้อยใจ
ยังไม่ตายส่งโรงพยาบาลราชวิถีทั้งคู่เลย
เดี๋ยวเอา
เออ
เบรกหน้าเรามาเล่ากันอีกทีหนึ่งใจ มันรัก
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย
เธอเพียง
ย
เดี๋ยวใครเก็บมีดไป
ใครเก็บมีดไปยังไม่รู้ใครเก็บมีด
นี่ไงมันหยิบมาดิ
เอาเก็บมาเยอะ
หยิบมา